วันนี้ก็ อยากจะเรียนถามนะฮะท่านผอ.กันแล้วกันเนาะว่าตอนนี้โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ของเราเนี่ยให้บริการไปแล้วกี่ความเชี่ยวชาญแล้ว เด่นๆเป็นอะไรบ้าง
เรามีทั้งหมด 13 ความเชี่ยวชาญครับท่านอธิการบดี 13 ความเชี่ยวชาญเนี่ยที่โดดเด่นของเราเลยก็คือการเป็น Trauma Center ก็คือศูนย์อุบัติเหตุครับศูนย์ความเชี่ยวชาญอุบัติเหตุยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่มีได้รับประสบอุบัติเหตุทางด้านศีรษะนะครับบาดเจ็บต้องได้รับการผ่าตัดก็สามารถที่จะรับบริการได้ศูนย์ความเชี่ยวชาญโรคหัวใจนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจคนที่ต้องได้รับการผ่าตัดนะครับก็สามารถรับบริการได้
เครื่องมือทางการแพทย์ที่ใช้ในการผ่าตัดเป็นยังไงบ้างครับของโรงพยาบาล
เรามีเครื่องมือที่ทันสมัยเราใช้เทคนิคในการผ่าตัดจะมีอุปกรณ์ในการผ่าตัดด้วยการส่องกล้องก็จะเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงครับ
ครับทราบว่าทางโรงพยาบาลเราเนี่ยให้บริการกับชุมชนมากแล้วท่านอาจารย์กำไรเนี่ยก็มีประสบการณ์เรื่องทางชุมชนมากเราไปให้บริการอะไรบ้างครับ
การบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปที่หน่วยบริการปฐมภูมิ ซึ่งเป็นเครือข่ายบริการสุขภาพของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นำกลุ่มประชาชนที่มีความเสี่ยง อย่างเช่นมีความเสี่ยงโรคตา ตาต้อกระจกก็นำมาผ่าตัดที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ผู้รับบริการที่เป็นผู้ป่วยที่มานอนโรงพยาบาล แล้วต้องดูแลต่อเนื่องถึงบ้าน เป็นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพเพื่อให้ฟื้นหายโดยเร็วที่สุด ก็จะมีทีมสหวิชาชีพ แพทย์ พยาบาล นักกายภาพบำบัด ที่จะเป็นสหวิชาชีพในการร่วมไปดูแลต่อเนื่องถึงบ้าน และจากที่บ้านก็ต่อเนื่องมาอย่างโรงพยาบาล ในกลุ่มโรคเฉพาะทางทุกโรค เพื่อดูแลทั้งในระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิอย่างครบวงจรในโรงพยาบาลเดียวกันค่ะ
โรงพยาบาลของเราก็จะมีหน่วยศัลยกรรมนะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่ศัลยกรรมทั่วไป แต่ยังถึงศัลยกรรมเฉพาะด้านอื่นๆ เช่นศัลยกรรมโรคประสาท ซึ่งช่วยลดการรอคิว แล้วก็ผ่าตัดได้แทบจะทั้งหมด จนน่าจะเกิน 40 รายไปแล้ว นี่ก็สามารถที่จะลดความแออัดลดการรอคิวยาวนานของคนไข้ รวมไปถึงว่าเราสามารถผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจในคนไข้ที่หลอดเลือดหัวใจอุดตันได้ค่ะ เป็นการดูแลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คิวการให้เคมีบำบัดก็รอไม่นาน
นะครับก็ทุกท่านนะครับที่มีปัญหาเหมือนที่ท่านอาจารย์ศิริพรบอกเนี่ยฮะประสานมาคุยก่อนได้นะปรึกษาหรือพูดคุยกันก่อนได้นะ
ตอนนี้มีเรื่องของศูนย์มะเร็งค่ะอาจารย์แล้วก็ศูนย์เต้านมที่กำลังจะดำเนินการให้ครบวงจรมากขึ้นนะคะทาง
เอาครับ ครับ
คิดว่าทางศูนย์ ในเรื่องของศูนย์มะเร็งกับศูนย์เต้านมเนี่ยมีการรักษาแบบ ผู้ป่วยหนึ่งท่านจะไม่ได้รับการรักษาเพียงแค่แพทย์ท่านเดียวนะคะเราจะมีการประชุมร่วมกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของคนไข้
ไม่ทราบว่าเราเคยเนี่ยเปิดให้มีการเขาเรียกว่าตรวจใช่ไหมอาจารย์ตรวจมะเร็งเต้านม
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ว่าใครสงสัยเนี่ยยังไม่รู้เป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมาเลยเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนนะท่านผู้ชมทุกท่านครับโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยรักเนี่ยต้องถือว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่คือถ้า540เตียงเนี่ยมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขใหญ่แล้วนะครับแล้วก็เราก็มีแพทย์พยาบาล
ค่ะ
พร้อมเพรียงฮะ จะเห็นนะฮะ และแพทย์เราเนี่ยหนุ่มๆสาวๆนะ ความรู้นะเพียบแล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะให้บริการเต็มที่นะครับแล้วก็ ท่านที่ มีอาการอะไรก็ตามที่อาจจะต้องมากกว่าการรักษาทานยานะครับอาจจะต้องถึงผ่าตัดเดี๋ยวมาปรึกษาก่อนได้อย่าเพิ่งกลัวเพราะบางคนบอกว่าพอจะผ่าตัดเรื่องจะกลัวแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่าเพิ่งกลัวมาปรึกษาก่อนพูดคุยกันก่อนให้สบายใจซะก่อนนะครับและถ้าไม่ค่อยสบายใจเนี่ยเรามีจิตแพทย์เนาะก็มาปรึกษาก่อนได้นะจะได้ดูว่าเราเนี่ยนะ จะพร้อมจะรักษาอะไรแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยเนี่ยท่านอาจารย์กำไรเนี่ยไปออกชุมชนอยู่เสมอนะฮะมีอะไรก็พบคุยกันก่อนพบคุยกันแล้วก็นัดหมายกันมานะแล้วก็จะได้มาใช้บริการ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เนี่ยนะต้องถือว่ารัฐบาลเขา อนุมัติมาให้เป็นโรงพยาบาลที่ทำหน้าที่ทั้งสองอย่างคือทั้งเป็นโรงเรียนแพทย์สำหรับนักศึกษาแพทย์ชั้นคลินิกและก็เป็นการให้บริการพี่น้องประชาชนในภาคใต้ตอนบนระดับตติยภูมินะเพราะฉะนั้น โรงพยาบาลของเราก็ทำงานสัมพันธ์กันทั้งตัวของโรงพยาบาลเองแล้วก็ตัวของสำนักวิชาแพทย์ทั้งสองอย่างนะซึ่งก็ เรื่องความเชี่ยวชาญเนี่ยก็ให้ความมั่นใจมาได้ว่า ต่อไปเนี่ยครับเราก็อาจจะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นจะได้เป็น โรงพยาบาลที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะฮะอาจารย์ปวรุษนะครับอาจารย์สิพรอาจารย์ปริยาและก็อาจารย์กำไลนะทุกท่านนะครับที่มาร่วมกัน พูดคุยให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มากขึ้นสวัสดีครับ ครับ